ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดังเบนซ์ เรซซิ่งเผยเรื่องที่เคยบอกแพท ณปภาว่าห้ามทำตอนอยู่ในเรือนจำ เรียกได้ว่าเป็นอิสรภาพอย่างสำหรับการกลับมาของเบนซ์ เรซซิ่งที่ได้เห็นภาพครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นอีกครั้งล่าสุดเบนซ์ เรซซิ่งเผยถึงชีวิตในเรือนจำก่อนเข้าไปอยู่ในนั้นและยังไม่เคยบอกบางอย่างให้แพท ได้ทราบ โดยหนุ่มเบนซ์ก็บอกว่าความรู้สึกตอนนั้นเหมือนตกสวรรค์เพราะตอนนั้นชีวิตกำลังดีมากมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกมีภรรยาได้แข่งรถด้วย ตอนนั้นเบนซ์รู้สึกผูกพันกับเลสมากเพราะได้มีเวลาอยู่บ้านเลี้ยงเลสไม่คิดว่าจะรักคนคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ตอนที่ อยู่ในเรือนจำเบนซ์บอกตัวเอง เดินไปกอดลูกร้องไห้ตอนที่อยู่ในเรือนจำบอกแพทว่า อย่าส่งรูปลูกมาให้ดูแต่แพทก็ยังแอบส่ง ตัวเองก็ยืนแอบร้องไห้พอ ออกมาก็ดีใจได้มีเวลาอยู่กับลูกเต็มที่พร้อมปิดท้ายสถานะหัวใจตอนนี้โสด ขอบคุณสยามนิวค่ะ